ข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนฟังให้ดีเลยข่าวดีจากกรมที่ดินค่ะคุณผู้ชมหกสิบเก้าจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างซึ่งตอนนี้โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มดำเนินการแล้วนะคะมีจังหวัดที่ท่านรอคอยหรือไม่คลิปนี้ไม่ควรพลาดติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมที่ดินนะคะล่าสุดค่ะกรมที่ดินมีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินหน้าออกโฉนดที่ดินแล้วกว่า ห้าหมื่นสามพัน แปลงจากกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดทั่วประเทศนะคะ แปดหมื่นหกพัน แปลงซึ่งครอบคลุมทั้งหมด หกสิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศและมีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะจากกรณีที่กรมที่ดินสังกัดกระทรวงมหาดไทยได้มีการจัดทำโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของเป้าหมายโครงการในการเดินสำรวจที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ของกรมที่ดินก็มีเป้าหมายในการออกโฉนดที่ดินนะคะ แปดหมื่นหกพัน แปลงใน หกสิบเก้า จังหวัดซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดังนี้ค่ะหนึ่ง เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินอย่างถูกต้อง สอง ลดปัญหาความขัดแย้งแล้วก็เพิ่มโอกาสในการพัฒนาด้วย นอกจากนี้นะคะ หกสิบเก้า จังหวัดที่ได้รับสิทธิ์ในการออกโฉนดที่ดินจากกรมที่ดินมีดังนี้ค่ะ กระบี่ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรีค่ะ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท แล้วก็ชัยภูมิค่ะตามมาด้วยจังหวัดเชียงรายนะคะ เชียงใหม่ ตรัง ตราด แล้วก็ตากนะคะ นครนายก นครปฐม นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ นราธิวาส จังหวัดน่านค่ะ คุณผู้ชม รวมไปถึงจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดปัตตานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพะเยา จังหวัดพังงา จังหวัดพัทลุง จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตามมาด้วยจังหวัดแพร่ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ยะลา ร้อยเอ็ด ระนอง ระยอง ราชบุรี ลพบุรีนะคะ ลำปาง ลำพูน แล้วก็จังหวัดเลยค่ะ คุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีนะคะ ศรีสะเกษค่ะ สกลนคร สงขลา สตูล สระแก้ว สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี แล้วก็สุรินทร์ค่ะ คุณผู้ชม รวมไปถึงอ่างทอง อำนาจเจริญนะคะ อุดรธานี อุตรดิตถ์ อุทัยธานี แล้วก็อุบลราชธานี ล่าสุดนะคะ ในส่วนของกรมที่ดินได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูล ในเรื่องของการเข้าสู่ครึ่งทางโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกรมที่ดินนะคะ ในการเดินหน้าครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชม เป้าหมายอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน แปลงทั่วประเทศ หกสิบเก้า จังหวัด ตอนนี้ออกโฉนดที่ดินไปแล้ว ห้าหมื่นสามพัน แปลง แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ ศูนย์สองหนึ่ สี่ หนึ่ง ห้า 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 ได้ค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะนี่ก็คือข่าวฝากจากโครงการจากกรมที่ดินนะคะโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใน หกสิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศค่ะและที่สำคัญนะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ที่กรมที่ดิน ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า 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 ได้ค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยคุณปราโมทเจริญศิลป์ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดออกมาแจ้งข่าวดีสำหรับเงินหมื่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังนะคะซึ่งเป็นปีแรกที่ทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีซึ่งกำลังเพาะปลูกใหม่ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า หลายคนขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไปแล้วมีข่าวดีออกมาจากคณะกรรมการหรือว่านบขค่ะคุณผู้ชมว่าในส่วนของการประชุมจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่สองโดยจะมีคุณพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในการประชุมในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะออกมาในรูปแบบไหนวันนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารชัดเจนในทุกประเด็นเงินชาวนาข้าวนาปีข้าวนาปังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังและก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ล่าสุดคุณปราโมทเจริญศิลป์นะคะนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยออกมาแจ้งข่าวดีเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทข้าวนาปรังตอนนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะมีการประชุมต้องรอคำตอบถึงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าหากมองดูในส่วนของโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเกษตรกรในกลุ่มเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังคุณผู้ชมจะจำได้นะคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขเนี่ยโดยมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเป็นประธานในตอนนั้นนะคะซึ่งนบขมีมติในการเห็นชอบจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนให้กับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังนะคะที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วอยู่ที่ สองจุดแปด พันล้านบาทแต่ทำให้ล่าช้าเนื่องจากว่าเกษตรกรขึ้นทะเบียนไว้เป็นจำนวนมากสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังอยู่ที่ประมาณ แปดแสน รายจึงต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของวงเงินใหม่จึงอาจทำให้เกิดความล่าช้าออกไป เพื่อที่จะนำกลับมาเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งล่าสุดคุณปราโมทเจริญศิลป์นะคะก็ได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศซึ่งท่านก็เป็นนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยนะคะเปิดเผยล่าสุดว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่ในกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังมีการร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากและทำให้ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งจะมีการประชุมวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนตรงกับวันอังคารที่จะถึงนี้ในส่วนของการประชุมนะคะจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติอันนี้คือด้านการตลาดของทางกระทรวงพาณิชย์ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยจะมีคุณพิชัยนฤทธพันธ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านเป็นประธานในการประชุมซึ่งจะมีการประชุมในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะในวาระการประชุมแจ้งระเบียบวาระการประชุมออกมาชัดเจนมีทั้งหมดห้าวาระด้วยกันซึ่งในวาระที่สี่เป็นวาระที่น่าสนใจเพราะว่าจะมีการหยิบยกเรื่องของการพิจารณาญัตติด่วนในเรื่องของแนวทางในการแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำแล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยนะคะว่าจะมีมาตรการในการช่วยเหลืออย่างไรทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีซึ่งตอนนี้เข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกแล้วหลายคนขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็มีการเพาะปลูกไว้แล้วนะคะในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ว่าจะมีผลผลิตเท่าไหร่เพื่อที่จะทางกระทรวงพาณิชย์น่ะเขาจะนำข้อมูลตรงนี้ไปวางแผนทางด้านการตลาดในการช่วยเหลือขยายผลมาตรการจากเดิมของปีก่อนนะคะอาทิโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการในการเก็บสต็อกข้าวซึ่งสองโครงการนี้จะช่วยเหลือในส่วนของผู้ประกอบการในเรื่องของสภาพคล่องในการรับซื้อผลผลิตจากทางเกษตรกรและก็ในส่วนของมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเช่นไร่ละ หนึ่งพัน บาทด้วยซึ่งคุณปราโมทเจริญศิลป์ก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะหากมีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าอยากจะร้องเรียนส่งไปยังทางรัฐบาลนะคะก็แจ้งมาได้ที่ทางสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยโดยเฉพาะไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะในกลุ่มข้าวนาปังข้าวนาปีรัฐบาลจะช่วยหรือไม่นั้นนะคะข้าวนาปรังโดยเฉพาะที่รอคอยกันมาอย่างต่อเนื่องวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะได้รับความชัดเจนแน่นอนค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ